สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ครับนี่ครับหลังเลิกงาน ปล่อยช้างเล่นน้ำ รอรถมารับ แล้วกลับบ้านไปลงน้ำลพบุรีครับผมลงแม่น้ำลพบุรี นี่ครับ เมื่อก่อนเคยเลี้ยงคู่กันครับผม สีดอบุญรอดกับพลายยูโรเมื่อก่อนเลี้ยงคู่กัน ก็ยังจำกันได้ครับ ยูโรเป็นเด็กใหม่ครับผมเข้ามาพี่รอดสอน เรียนรู้ ให้อยู่รอด นี่ครับ เขาคุยกันแล้วครับ อาบน้ำคุยกัน ตากรถ ตัก ถอยลู โลถอย ไอ้โล ยัง ถอยดิ ถอย อี ถอย หาของกินนะครับให้เล่นน้ำไม่เล่นนะครับผมเนี่ยตายตัก นี่ครับดูความสูงครับแตกต่างกันมากเลยครับ ประมาณครึ่งหนึ่งครับผมยูโรกับบุญรอด นี่ครับปล่อยให้เล่นน้ำให้สบายใจ เรารถมารับกับพระเนตรหลวง เอา นะครับยูโรเล่นน้ำก็สดชื่นครับสดชื่น นี่ก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับวันนี้ แม่แม่ FC ก็แวะมาดูได้นะครับแวะมาหาได้ครับที่วังช้างอยุธยาเลยพะเนียด ครับสองเชือกนี้ก็จะมาทำงานเกือบทุกวันนะครับผม มาเป็นมา ตักเราตัก ตัก ตักตัก ตักตัก ช้างครับกับน้ำมันถูกกันครับเล่นมันเย็นดีครับเอ็นมา เอ็นมา มา นี่ครับ ปล่อยให้เล่นน้ำก็ไม่อยากจะเล่นแล้วครับยูโรไปแล้วครับ ฝากติดตามช่องสีดอบุญรอดด้วยนะครับ